สองกำลังบานซ้ำนี่เด้อพี่น้องกำลังสิกินนี่แหละ อือ กราบทักทายสำบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเลยเด้อบ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งลาวพี่น้องฝั่งไทยรวมทั้งที่พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศก็คือกันเนาะแม่น้องโซก็ทักทายสำบายดีมื้อนี้แม่น้องโซก็สิมาหาหลอกกระเจียวพี่น้องเอ้ยเพราะว่าฝนตกแห้งสองมื้อ มาก็บ่ได้มาผู้เดียวหรอกมากับแม่น้องกิฟเพิ่นส่วนแม่น้องกิฟแล้วก็ไปแย่ไข่มดแดงพี่น้องเอ้ยแต่ว่าก่อนไปก็แม่น้องโซก็ขอขอบคุณเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมเนาะมาให้กำลังใจมากดไลค์กดแชร์ให้จะไรก็แม่น้องโซก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อไปพี่น้องติดตามไปนะแม่น้องโซกว่าแม่น้องโซกสิได้บ่หลอกกระเจียวมื้อนี้นะไป ตอนนี้แม่น้องโซกก็ฮอดป้าหลอกกระเจียวพี่น้องเอ้ยป้าตุ เบิ่งงัวจะว่างัวกินหมดแต่บ่จักหึเดี๋ยวแม่น้องโซกก็สิขุนเขียวหาก่อน ตอนนี้แม่น้องโซกกับพ่อหลอกกระเจียวพี่น้องเอ้ยป้าตุ กำลังจูมพี่น้องเอ้ยเพราะว่าฝนตกบางสองมื้อนี่นะ มันกำลังปรู ก็บ่ว่าปรูดอกพี่น้องเอ้ยจะเป็นดอกแล้วเดี๋ยวเอามีดสับเอาก่อน อือหือ งามดีพี่น้องเอ้ย นี่ ป้าตุกำลังจูม หนึ่งนี่ก็หวานปันหยังอยู่เลยพี่น้องเอ้ยนี่ ป้าดอกนี่กำลังพ่นพี่น้องเอ้ย นี่ กำลังพ่นพี่น้องเพราะว่าฝนตกบางสองมื้อนี่แห้งแห้ง ได้หลายดอกเติบเลยพี่น้องเอ้ย มีแตัวป้อมพ่นพี่น้องเอ้ย หาหลอกกระเจียวยามแรงพี่น้องเอ้ย มันกำลังพ่น โอ้ยหอมพี่น้องเอ้ย สองดอกพี่น้องเอ้ยหมดเดียว ตัวนี้ก็กำลังพ่นพี่น้องเอ้ยป้าตุ เพราะว่าฝนกำลังตกคือแม่น้องโศกว่าเลยพี่น้องเอ้ย นี่ กำลังจูม ป้าดดอกกำลังจูมพี่น้องจูมกัน ฮ้อนขนาดพี่น้องเอ้ย ตัดเอาอีกแล้ว ฝนสิตกอีกว่าจักแรง ป๊าดงามขนาด ป๊าดดอกนี่ก็บานเลยพี่น้องเอ้ยแม่ ได้หลายเติบเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแม่น้องโชคก็สิหาอีกก่อนเพราะว่ายามมันค่ำนะเพราะว่าตะเวนก็ยับลงยับลงล่ะ บ้านน้ำก็มีเลยพี่น้องเอ้ย อ้าวตัว เกิดก็เกิดอยู่ป่าป่ากับป่าหญ้าคาพุ่นพี่น้องเอ้ย งามขนาดนี้ อันนี้ถือว่ากำลังบานซ้ำนี่เด้อพี่น้องผู้ดีแซ่บคันว่าบานกว่านี้ก็บ่แซ่บปานใดนะได้อักกันนี้ก็ ขึ้นตามผู้มักพี่น้องเอ้ย ผู้ผู้มักจุ่มก็มักผู้มักหวานก็หวานหั้นนะ สองดอกพี่น้องเอ้ยบนเดียว ออกก็ออกบอลหกพี่น้องเอ้ย ออกบอลเป็นแน่กับบ่ ดอกนี้ก็ ว้าตัวเพื่อพ่นเพื่อพ่นสิพ่นขึ้นมาได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าหญ้าปกเพิ่นน่ะนะ อันแหละบ่เกิดบอลเป็นเกิดบอลหกหกก็พ่นยากเห็นละบ่ นี่ ปาดดอกนี้ก็งามขนาดพี่น้องเอ้ย โอ้ย ถึงใหญ่ ถึงใหญ่ถึงยาวพี่น้องเอ้ย เงาบังแล้ว นี่ โอ้ ฝนตกสองมื้อเพิ่นจะเกิดเอาว่าซั่น อีกอย่างก็เฮาหายามแดงพี่น้องเอ้ยมันออกมีพวมจูมพวมบานมีหมดพี่น้องเอ้ย คันซ้ำนี่ก็ถือว่าพอได้กินอยู่เลยพี่น้องอื้อความใหญ่เบิ่งนี่ ความงามพร้อม งามคือผู้เก็บนั่นล่ะพุ่นน่ะ ดอกนี่ก็พี่น้องเอ้ย อ้าตุ อากาศก็อบอ้าวพี่น้องเอ้ยแม่น้องโซก็เหือแตกเหือแตก โพดอะไรฝนใสฝนสงสัยฝนสิตกอีกแรงนี่ ปาดตุ ปาดดอกกระเจียวแรงพี่น้องอืมแม่น้องโชคก็กำลังพ่อกำลังเคยเห็นนี่แหละพี่น้อง งามอลีอลอนะ ปาดตุ หากแต่แม่น้องโชคก็บ่เคยกินหรอกกำลังสิกินนี่แหละ อือหือ มันเป็นแนวนี้เนาะดอกกระเจียวแรง ตัวนี้ก็กำลังปลูกพี่น้องเอ้ย ปาดตุ โอ้ย ตะเว้นกะยับลงยับลงเลยพี่น้องเอ้ย ปาดงามดี โอ้ยสดชื่นพี่น้องเอ้ย ดอกตัวนี้ก็งามดีพี่น้องเอ้ย ดอกกระเจียวแรงก็เริ่มออกแล้วพี่น้องเอ้ยปาดไก่แม่น้องโซกสิเมื่อไรสมาว่าดอกกระเจียวสิเริ่มออกวันนี้ ปาดพอดอกกระเจียวแรงเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย ดอกกระเจียวแรงเริ่มออกแล้วออกแล้ว ดอกกระเจียวแรงเริ่มออกแล้วพี่น้องเอ้ย หากดอกกระเจียวแดงทั้งคนบาแซ่บเลยพี่น้องเอ้ยแซ่บก็ดอกกระเจียวขาว หากแม่น้องโซกับท่านเคยลองกินจากเทื่อดอกกระเจียวแดงนี่เคยกินแต่ดอกกระเจียวขาว สิได้ลองนี่แหละพี่น้องเอ้ยว้างามดี ตอนนี้แม่น้องโซก็หาดอกกระเจียวพอแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวแม่น้องโซก็สิเมื่อก่อนเพราะว่ามันค่ำเลยนะ อันเดี๋ยวมาพอแม่น้องโซอยู่เฮือนพุ่นเด้อพี่น้องเด้อวันนี้เด้อดอกกระเจียวกะเมื่อเบิ่งอยู่เฮือนพุ่นละ ตอนนี้กะแม่น้องโซก็ฮอดเฮือนแล้วพี่น้องเอ้ยปาดเพื่อสิฮอดเฮือนจนค่ำจนมืดเดี๋ยวแม่น้องโซก็สิให้เบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยว่าใบละลายส่ำใดหั้นนะดอกกระเจียวเดี๋ยวถอกดอกกระเจียวก่อนพี่น้องเอ้ย ปาดโตได้หลายเติบพี่น้องเอ้ยแม่น้องโซก็สิต้มกินกับป่นพี่น้องเอ้ยแม่น้องโซก็ได้ปลาทูมาเนี่ยนะดิได้ปลาทูมาสิป่นปลาทูพี่น้องเอ้ยแล้วก็ต้มดอกกระเจียวเมนูมื้อนี้ก็คือป่นปลาทูแล้วก็ต้มดอกกระเจียวพี่น้องเอ้ยเอาแม่น้องโซก็สิปิดปีกอันดอกกระเจียวก่อนพี่น้องบัดนี้ เดี๋ยวปิดปีกมันก่อนพี่น้องเอ้ย เราต้องเอาออกได้ปีกมันนี่เพราะว่ามันแข็งกินบ่ได้พี่น้องเอ้ยหักตัวนี้ก็ขึ้นกับผู้มักคือแม่น้องโซว่าแหละผู้ลางคนก็ต้มเลยหรือว่าก็นึ่งเลยก็ได้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าแม่น้องโซต้องปิดออกพี่น้องเอ้ย ปีกมันออกเขาเอิ้นปีกมันพี่น้องเอ้ย แมงไหม้แมงตอกินพี่น้องเอ้ย อันนี้ดอกกระเจียวแดงพี่น้องเอ้ย ปิดบ่ดอกกระเจียวแดงหรือแนวใดแม่น้องโซก็บ่เคยอันจักเทื่อเฮาต้องดอกอันนี้มันออกบ่ บ่เฮาต้องปิดบ่ปิดคือกันบ่ แม่น้องโซก็บ่เคยอันนั้นจักเทื่อพี่น้องเอ้ย คือสิปิดคือกันนั่นล่ะ หักอ่อนๆนึงเลย น่าสิได้ต้มเบิดนี่บ่ นี่ ต้มเบิดนี่แหละพี่น้องเอ้ยมันอ่อนอยู่ ปิดแต่ดอกกระเจียวขาว ตัวนี้ก็บานเลยพี่น้องเอ้ยจะเริ่มจากบานนะ เพราะว่าฝนตกใส่ได้ดอกมันนะ ดอกสุดท้ายพี่น้องเอ้ยนี่เดี๋ยวแม่น้องโซก็สิไปล้างแล้วมาต้มพี่น้องเอ้ยหาลังคนหันมักหนึ่งเลยพี่น้องแต่ว่าแม่น้องโซนี่มักต้มเพราะว่าเวลาเฮาต้มหันเฮาสิได้ปรุงเกลือเป็นนัวพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเฮาหนึ่งเฮาสิบ่ได้ปรุงหันนะมันก็สิแซ่บต่างกันพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวแม่น้องโซก็สิไปล้างก่อน ไปล้างก่อนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวล้างอีกน้ำหนึ่งเพื่อความสะอาดพี่น้องเอ้ย โอเค คือสิสะอาดนะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวแม่น้องโซก็สิเอาน้ำใส่แล้วก็ไปต้มก่อน น้ำก็ใส่เรียบร้อยเลยเดี๋ยวปรุงเกลือเป็นนัวกับพี่น้องเอ้ยใส่เกลือ ก็เป็นนัวคันเฮาต้มเฮาสิได้รสชาติกว่าหนึ่งพี่น้องเอ้ยหากตัวนี้ก็ขึ้นตามกับความมักพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวใส่ปลาแดกก่อน อ่าปลาแดกก็บ่มีน้ำพี่น้องเอ้ย น้ำเบิด เบิดน้ำก็ใส่ตอนยั่วๆโลดพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปข้างไฟก่อนบัดนี้ เดี๋ยวแม่น้องโซก็สิไปปิ้งปลาก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เดี๋ยวสิปิ้งปิ้งเอาพี่น้องเอ้ยปลากะ ปิ้งเอาแล้วก็ป่นหักคันเฮาปิ้งหั่นสิหอมกว่าพี่น้องเอ้ยเวลามาป่นคันว่าคันว่าเฮาต้มเอาหั่นป่นสิบ่อยากแซ่บพี่น้องเอ้ยตัวนี้ก็ขึ้นกับความมักเนาะผู้ใดมักแนวใดก็เฮ็ดแนวนั้น
แม่นบ่น้องโช
แม่นจ้า
ค
ทางแม่น้องกีบเพิ่นก็สิก้อยไข่มดแดงแต่ว่าแม่น้องโชคก็บ่ทันเห็นดอกว่าไข่เพิ่นได้หลายส่ำใดไข่มดแดงเพิ่นพี่น้องเอ้ย ปิ้งเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวแม่น้องโชคก็สิไปข้างไฟบัดนี้เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวโห้ยเกลือจะน้อยเพื่อรับข้าว โอเคไปปิ้งบาดนี่ ไปปิ้งก่อนพี่น้องเอ้ย เบิ่งดอกเบิ่งหม้อดอกกระเจียวไปน้ำแล้วก็เบิ่งปิ้งปลาไปน้ำพร้อมพี่น้องเอ้ย ในระหว่างทาปิ้งปลาสุกแม่น้องโซก็สิมาเสียบผักเทียมก่อนพี่น้องเอ้ยไปจี้ เพราะว่าเครื่องหอมเฮานะเฮาสิใส่ป่นปลา ป่นปลาทู ต้องใส่เครื่องหอมพี่น้องเอ้ยเพราะว่ารับข้าว โอเคเดี๋ยวไป จี้ก่อนพี่น้องบัดนี้ เดี๋ยวจี้ผักเทียมก่อนพี่น้องเอ้ย แหน่หักเลยพี่น้องเอ้ย สุกเรียบร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวแม่น้องโซกไปพลิกปิ้งปลาก่อน ปิ้งปลาก่อน ว้าว หม้อดอกกระเจียวกับโพดเด้อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวแม่น้องโซกค้นปีนก่อน เดี๋ยวแม่น้องโซกไปเบิ่งปิ้งปลาก่อนว่าสุกแล้วบ่ ปิ้งปลากะ สุกแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวแม่น้องโซกเอาปิ้งปลาไปป่นก่อน จังสิมาเบิ่งหม้อดอกกระเจียวนะเดี๋ยวเอาไปป่นก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้ กะตำแตกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเอา เทียมใส่ก่อน ปาดหอมผักเทียมพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเอาซีนปลาใส่ก่อน ซีนปลาใส่ก่อน โอ้ยร้อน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  ป่นกับป่นป่นเอาพี่น้องเอ้ยป่นเอาแต่สองตัวอีกสองตัวไปป่นน้องกิบกับน้องโซกเพิ่น โอ้ยกลางก็จะมาหลายกระรอกกระเดีย เอาแต่สีมาพี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ยฮ้อนฮ้อน โอเคสองตัวพอพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอีกสองตัวน่ะไปป่นน้องโซกับน้องกิบ โอเคตำก็บ่ให้แดกหลายปานใดพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮาสิเฮ็ดแบบป่นเหนียวนะ เดี๋ยวปรุงบัดนี้ เกลือ ใส่หลายเค็มโอ้ยลดเกลือความเลยเนาะ เป็นนัว น้ำปลา จีดลงไปหน่อยนึง โอเค แม่แม่น้องโศกลืมผักบัวพี่น้องเอ้ยใส่ผักก่อนใส่ถึงผักบัวใส่ถึงหัวผักเทียม ลอยพี่น้องเอ้ย หาตอนคนนี่ก็มักป่นปลาทูแบบใส่น้ำพี่น้องเอ้ยแต่ว่าแม่น้องโศกป่นเหนียวแซ่บ แม่น้องโศกซิมก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้ โอเคครบเครื่องพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวตักก่อนแล้วก็สิไปเบิ่งหม้อดอกกระเจียวนะมาดิ โอเคเดี๋ยวไปเบิ่งหม้อดอกกระเจียวก่อนพี่น้องบัดนี้ นี่หม้อดอกกระเจียวกะ สุกแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมันสุกปรุงก่อน ตักดอกกระเจียวก่อนพี่น้องเอ้ยใส่น้ำกันกับอัน ถ้วยปิ้งปลานี่ ปลาตุ๊ หอมมุยหุยอยากเขาพี่น้องเอ้ยบัดนี้ นี่พี่น้องกับข้าวแรกแม่น้องโชคมื้อนี้ก็คือ ป่นปลาทู ต้มดอกกระเจียวแล้วก็ก้อยไข่มดแดงแม่น้องคิดเพิ่นตัวนี้ก็ส้มตำพี่น้องเอ้ยมาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวแรกนะแม่น้องโชคเด้อ ป่นปลาทูพี่น้องเอ้ย อืม
ถูกกันนะ
ดอกกระเจียว ดอกกระเจียวกับบ้านบ้านพี่น้อง
บอกว่าอีก
เอามันก็สิเป็น ดอกกระเจียวแรง เวลามาต้มมันก็สิซ้ำๆพี่น้องเอ้ยแบบนี้ อืม รสชาติต่างกันเลยพี่น้อง
เดินแบบนี้
อันเดี๋ยวซิม ก้อยไข่มดแดง แม่น้องกีเปิ้ล อือหือ อืม รสชาติ โอเคพี่น้องเอ้ย
ยังไม่ชินร่อน มันพวกมืออะไรอย่างเงี้ย เพิ่นค่าแตะยานฝนยานลมเมื่อคืนนี่กินน้ำกินนมมาสองกล่องสามกล่องนี่
ที่ดินเฮา เป็น
นอนก็นอนข้างเดียว คือบ่มีท่อเพราะอัน
ตอนนี้กาแม่น้องโซก็กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยแล้วคลิปนี้ก็เอาสำนีก็น้องพี่น้องเนาะคลิปหน้าพอแม่น้องโซใหม่ผู้ใดที่ว่าเขามาเบิ่งใหม่ๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แม่น้องโซเลยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไป ส่วนที่ว่าผู้ใดบ่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของแม่น้องโซก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามให้แม่น้องโซให้เด้อพี่น้องเด้อ